ค่ะวันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี่เลยนะคะ เป็นผ้าคลุมรถ Mercedes-Benz นะคะ e250 coupe ปี 2015 งานเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณตั้มมากๆนะคะ ลูกค้ากรุงเทพสั่งซื้อเข้ามา ลูกค้าจอดรถไว้ด้านนอกค่ะ ก็โดนแดดโดนฝนแบบนี้เลยเต็มๆ อยากได้เป็นตัวผ้าแบบสีเหลืองนะคะ อย่างดีกันแดดกันฝนกันฝุ่น ตัวนี้จะเป็นไฮซอลอนนะคะ แต่ด้านนอกจะเป็นสีเหลืองงานเย็บแบบล้มตะเข็บชายด้านล่างจำอย่างยืดให้ผ้าสีเหลืองตัวนี้ก็คือจะมีซับด้านในนะคะ นุ่มๆ ช่วยในลดเรื่องลดการเกิดรอยขนแมว ด้านหลังของรถจะมีเสาอากาศแบบครีบฉลามเราทำที่สวมเสาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าค่อนข้างส่งข้อมูลมาชัดเจนนะคะ ด้านหลังจะแบบนี้เลยเสาอากาศเราก็ทำที่สวมเสาให้ด้วยนะคะ รถเป็น2ประตูคูเป้นะคะ ที่ร้านทำแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่ตรงรุ่นเลย ก็ถ้าท่านใดสนใจเป็นผ้าคลุมรถนะคะ นี้จะเป็นรีวิวที่เราเคยตัดให้กับลูกค้าถูกใจมาก เดี๋ยวรอคันใหม่ใช้บริการอีกนะคะ ผ้าสีเหลืองก็แบบนี้เลย 0819183753